ไปเลยเรื่องการท่องเที่ยวกันมั่งค่ะ
อืมครับ
จังหวัดพังงาท่องเที่ยวเกาะยาวใหญ่ยังคึกคักค่ะช่วงกรีนซีซั่นต่างชาติก็เข้ามาพักรีสอร์ทดังว่า 70% แล้วค่ะ
อืมครับ
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่เกาะยาวใหญ่อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาเพื่อชมบรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝนหรือว่ากรีนซีซั่นก็พบว่าที่โรงแรมสันทิยาเกาะยาวใหญ่รีสอร์ทแอนด์สปาก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาเช็คอินเพื่อพักผ่อนและทำกิจกรรมการท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะยาวซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวที่รักความสงบและความงามของทะเลอันดามันซึ่งล้อมรอบไปด้วยน้ำทะเลสีครามใสและก็หาดทรายขาวสะอาดนักท่องเที่ยวสามารถเพลิดเพลินไปกับการดำน้ำดูปะการังที่หมู่เกาะไข่กิจกรรมพายเรือคายักหรือจะเลือกท่องเที่ยวตามหมู่บ้านชาวประมงในพื้นที่เพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยค่ะ
คุณคมกฤษสันธิยากรรมการผู้จัดการโรงแรมสันธิยาเกาะยาวใหญ่รีสอร์ทแอนด์สปานะครับก็บอกว่าในช่วง green season นั้นมีนักท่องเที่ยวเข้าพักประมาณ 70-80% ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวยุโรปออสเตรเลียนิวซีแลนด์ส่วนจีนนี่ก็เริ่มลบมาแต่ว่ายังไม่มากนะครับโดยมีการทำการตลาดทางออนไลน์และก็ออฟไลน์เน้นโปรโมชั่นต่างๆแต่ว่าแท้ไม่กับการจองห้องพักในช่วง green season คือไม่เน้นเรื่องของการลดราคานะเพราะว่ารีสอร์ทนี้เน้นการออกแบบถือว่าคงเอกลักษณ์ความเป็นไทยผสมผสานกับความเป็นธรรมชาติและก็ความรู้ร่าไวด้วยกันอย่างลงตัวโดยรีสอร์ทแห่งนี้ก็มอบบรรยากาศความสงบความเป็นส่วนตัวสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนอย่างเต็มที่ท่ามกลางทิวทัศน์งดงามของทะเลอันดามันรายล้อมด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ธรรมชาติที่บริสุทธิ์และก็ยังมีหาดทรายส่วนตัวที่ว่าทอดยาว ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะดื่มด่ำกับการพักผ่อนในห้องพักที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเลยครับ
ค่ะโดยห้องพักแต่ละหลังก็ถูกสร้างให้เข้ากับภูมิทัศน์ธรรมชาติแบบ180องศากันเลยพร้อมวิวทะเลทุกห้องแถมยังมีจุดเช็คอินที่เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ก็คือท่าเรือส่วนตัวที่ยื่นออกไปในเลช่วงที่พระอาทิตย์ตกก็จะเป็นภาพที่สวยงามเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะสันติยาเกาะยาวใหญ่รีสอร์ทแอนด์สปาจึงเป็นจุดหมายปลายทางที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการหลบหนีความวุ่นวายจากชีวิตประจำวันและก็สัมผัสความงดงามของธรรมชาติอย่างแท้จริงค่ะ
อืม อืม ครับนี่ซาวแกรนเลย จะบอกไรจ้าไปมาแล้วนะครับ
จริงเหรอ
นี่ไปมาแล้วแล้วคือห้องพักสวยมากนะครับที่สำคัญวิว
ไม่ ไม่ชวนเศร้ากันไปมา
ไม่ชวนนะครับ <laughs> ไปกะติบ้านไปกะติบ้านเนี่ยเห็นห้องพักอะไรมันก็จะเห็นวิว
เห็นทุกมุมเลยใช่ไหมทุกห้องเลยใช่ไหม
อืม สวยงามมากนะครับก็เป็นอีกหนึ่งห้องพักที่เขาเน้นความการออกแบบและมีความไทยๆสักนิด
อืม
นะครับแต่ว่าวิวก็คือธรรมชาติสุดๆนะครับ
ค่ะ